สบายดีตอนแลงๆท่านผู้ชมมื้อนี้วันที่แปดเนาะกลับมาจากอุดรก็เลยมาอัปเดตมาถ่ายบรรยากาศงานบุญธาตุหลวง ยังบ่ทันฮอดมื้อดอกกำหนดมื้อเพิ่นแท้ๆก็คือเป็นทางการคือวันที่สิบเอ็ดเนาะฮอดวันที่สิบห้าวันนี้นะครับวันที่แปดเนาะแต่ว่าพ่อแม่พี่น้อง
ตลาด
ชาวนครหลวงเวียงจันทน์เรา
ว่าไปจะเป็น
เริ่มมาขายเครื่องแล้วนี่เนาะข้าวหลามปิ้งไก่
หนึ่งจุดหนึ่ง
ทางเข้านี่ข้างในก็ครบงันมีสิ่งสามาหมุนรถสิ่งหยังต่างๆเนาะ
คนคนเลคนเลเอามา
คลิปนี้สิพาเราขี่รถเลาะ
เอาน้ำไปดื่มก่อนเนาะตรงนี้เนาะ
ถามเบิ่งรถจักร
ซื้อบ่มีแต่ว่าเบอร์โทรศัพท์เด้อเก้าหกเก้าห้าหกหนึ่งแล้ว
ฝากรถจักรเท่าใด สามพันบาท อ๋อ สามพัน
เป็นว่าเรียนแล้วการ์ตูน
เห็นประกาศค่าฝากรถจักรคือว่าสิบพัน
ว่าไหนยัง
ฝากแค่ว่าสามพัน
ไอ้คำ
ขึ้นทบครึ่งเลยเนาะ
บ่เป็นหยังละขายรถ
บ่ฮู้ว่ากรณีแบบนี้เป็นการเอาเปรียบหรือว่า
ย่างแล้วก็มานั่ง
บ่มีการควบคุมหยังบ่เนาะเมื่อกี้เข้าไปแล้วร้านหนึ่งสามพันเอ้าคือว่าประกาศสิบพันเอาสามพันก็เลยออกมาสิเปลี่ยนแบบมาขี่รถเลาะเบิ่งเอาก่อนเนาะเพราะว่าเนื้อที่เขาเจ้ามาขายเครื่องนี่ค่อนข้างว่ากว้างขวางแล้วก็รถก็ยังบ่ทันหลายปานใดเนาะก็เลยว่าเอ้าขี่รถเลาะถ่ายให้เบิ่งก่อนเนาะมันบริเวณมันกว้างเนาะขายเครื่องขายของหลายขนาดเลยข้าวหลามปิ้งไก่เนาะเอาเบิ่งเบิ่งอันแบบนี้ไปก่อนเนาะท่านผู้ชมเบิ่งนำกันไปแบบนี้ก่อนสองข้างทางเลยเด้อนี่ข้างนั้นก็มีเนาะสัตว์ปุ่มเป้านี่บ่ให้ว่าเนาะเดี๋ยวจอดถ่ายเบิ่งอยู่นี่สัตว์ปุ่มเป้านี่บ่ให้ว่านี่โอ้แต่ว่ามันเหลื่อมเนาะเหลื่อมขนาดนั้นโอ้นี่เด้เห็นแบบนี้อ่ะพาไปเบิ่งอีกจักหน่อยโอ้เขาตกลงกันเอาสามพันบ่เดี๋ยวไปเปิดเบิ่งกันประกาศแจ้งการคืนก่อนโอ้สิฝากหยังวะนี่เขายังให้เข้าอยู่เลยเขาเดินทันหลวงนี่แหละเนาะคนหัดกายก็ยังมีคือเก่าวิธีการก็ตั้งเรียบร้อยเข้ามาได้อยู่นี่นะโอ้ว่าสิไปย่างเลาะบ่อนเขาเจ้าขายอันนั้นหั่นขายอันเฮ็ดอันน่ะเฮ็ดสิงสามามุนข้างในนั้นเนาะพาเบิ่งบรรยากาศแต่ว่าถ้าดาบี้มาก่อนเนาะดาบี้กำลังเดินทางมาจากหลองซานโอ้ติดลิขสิทธิ์ตัวแบบนี้ ประตูโค้งทางเข้าก็เฮ็ดเรียบร้อยเนาะ รูปแคนรูปแคนคู่ ค่อนข้างว่ามืดเนาะ เป็นแนวนี้ทุกปีแหละกลางเดือนเขาเจ้าบ่เฮ็ดไฟใส่ใด เนาะ มีแต่ตามบูธอาหารบูธขายสินค้าต่างๆหั้น ติดดอกไฟ เดินนี่ก็ยังเข้ามาได้ปกติเนาะบ่ทันได้ห้ามให้รถเข้ามา ได้แคนคู่เนาะ กางเรียบร้อย แถวนี้ก็มาขายเครื่องแบบบรรยากาศแบบสมัยแต่กี้บ่เนาะ เพราะว่าเราก็บ่ได้อยู่สมัยแต่กี้เนาะเราก็มาอยู่เวียงหว่างสี่ปีเนี่ยเราก็เคยเห็นบุญธาตุหลวงคือกันนั่น เป็นจั่งซี้ปัจจุบันนี้เนาะ สมัยแต่กี้เป็นแนวใดก็ยังบ่รู้ ผู้ใดเคยอยู่สมัยแต่กี้เนาะ คนรุ่นเก่ารุ่นแก่ก็คอมเมนต์สู่ฟังแหน่เนาะว่าเพิ่นขายเครื่องแบบใดเพิ่นเล่นกันแบบใดเนาะ มันยังมีหลายจุดที่ต้องให้ ไปเลาะเบิ่งเลาะชมอันนี้ก็กำลังก่อสร้างบ่ทันได้แล้วซ้ำมามื้อนั้นเห็นแต่ อันสองเตานี่เนาะ เป็นประตูโค้งทางเข้างานวางแสดงหยังต่างๆนะทางกลางเนี่ย เป็นจั่งซี้เนาะ เวทีกลางก็กำลังติดตั้งยังบ่แล้วเนาะยังบ่แล้ว เป็นเต็นท์อิหยังต่างๆเขาเจ้าก็ยังบ่ได้ขาย อ่ามาเลาะเบิ่งจั่งซี้เนาะเดี๋ยวสิขี่รถเลาะออกไปทางด้านนั่นน่ะ ทางด้านหลัง ไปเบิ่งทางด้านหลังเอ่อธาตุหลวง แถวนั้นสัตว์ปุ่มเป้าโอ้หลายขนาดเลยนะ ในเต็นท์ต่างๆยังบ่ทันได้ขายเนาะ มื้ออื่นวันเสาร์ ที่เก้าเนาะ วันจันทร์พู้นแหละเนาะมื้อทางการวันวันวันจันทร์วันที่สิบอ่านะ วันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่สิบห้าห้ามื้อเนาะเป็นทางการห้ามื้อ แต่ว่าไอเต็กเนาะไอเต็กศูนย์วางแสดงสินค้านะก็มีการเปิดขายสินค้า เอ่อ ก็นับตั้งแต่วันที่เก้า เก้าฮอดสิบเจ็ดนั่นน่ะนะ ที่จริงเขาเจ้าก็ขาย ตลอดแหละขายทุกมื้อแหละเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าประกาศงานซื่อๆเนาะ ก็สิมีการวางแสดงหยังพิเศษนั่นแหละ หามาเลาะเบิ่งแถวนี้เนาะขี่รถเลาะนี่แหละเอ้า มื้อหน้าจั่งย่างมื้อนี้เพิ่นยังให้เอารถเข้ามาได้ แถวนี้อ่าเป็นหยังเกาะเอิ้นสไลเดอร์เนาะสไลเดอร์แถวน่ะ เครื่องเล่นโซนเครื่องเล่น มาจิแจทางนี้นะ เริ่มมี เอาเครื่องเอาหยังมาขายแล้วเดะนี่ เดี๋ยวคนมาหลายๆมื้อหน้าจั่งพาไปเลาะเนาะ สิพาไปด้านหลังของอันน่ะธาตุหลวง แต่ว่ามาเบิ่งเส้นนี้ก่อนเนาะ ทางเข้าสภาแห่งชาติ ขายขนมเนาะร้านขายขนม ฮอดมื้อ ฮอดมื้อมันนี่คนหลายๆเดะนี่ คนย่างเต็มท้องถนนเนี่ย โอ้ ขายเครื่องมาฮอดพี้แล้วนี่ ขายอาหารการกินเนาะแถวนี้แต่เก่า กำลัง กำลังเตรียมงานเนาะ กำลังตั้งร้านแล้วก็เตรียมเอาเครื่องมาลงขาย มื้ออื่นน่าจะมีคนมาขายหลายเพิ่มขึ้นอีกเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งจุดต่อไปเนาะ เข้าไปในธาตุหลวงได้บ่เนาะ บ่รู้ว่าขี่เข้าไปในเดินธาตุหลวงได้บ่ เดี๋ยวสิไปลองเบิ่งเนาะ ถ้าบ่ได้จั่งออกมา ก็คือว่าเนาะบ่ทันฮอดมื้อแท้เนาะ อยากกายไปเบิ่งแถวอั่นเรือนทรงลาวแหน่เนาะ บ่อนเพิ่นให้ถ่ายรูปหั้นนะ แต่โคมไฟเราก็ติดหน่อยเดียวหนึ่ง ธรรมดาติดหลายหลายโคมไฟ เห็นเขาเจ้าว่ามาติด อ่า บ่อนกระจายสัญญาณโทรศัพท์หลายหลายเนาะ ติดใส่หลายจุดเลย เดินนี้จักหน่อยก็รถเข้ามาจอดบ่ได้นี่เนาะ ก็สิมีแต่เต็นท์ขายเครื่อง เตรียมงานเนาะ อันนี้เป็นการเตรียมงาน <coughs> ก็พอดีเนาะ วันมื้อสุดท้ายก็ถือวันศุกร์ นับตั้งแต่วันจันทร์ อังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์เนาะ มื้อสุดท้าย เช่นมื้อใส่บาตรบ่เนาะ เว้าว่ามื้อสุดท้ายอยากว่าซั้นเนาะ แสดงว่าคืนวันพฤหัส คืนวันพฤหัสเป็น เป็นคืนจูดพลุบ่เนาะ ในเวทีกลางแนมไปไกลไกลก็เครื่องเสียงแบบ โอ้ อลังการเลยเนาะ เสียงม่วนขนาดเลย เบิ่งมาลองเบิ่งเนาะ บ่รู้ว่ารถเข้าไปได้บ่ เห็นเขาเจ้าขายเครื่องหลายหลายนี่ ห้ามบ่หรือว่าจั่งใด ไปลองเบิ่งก่อน โอ้ ขายเครื่องหลายแท้ แต่ขายเครื่องหลายหลาย ย้านเข้าไปบ่ได้อยู่นี่ บ่ได้ก็จอดนี่ก่อนวะ ส่องเบิ่งก่อนเนาะ โอ้ เขาเจ้า จั่งใดวะ อ๋อ นี่เด้ บริเวณด้านในเนาะ คนก็เริ่มมาย่างหลายแล้วเดะนี่ จุดเบิ่งพลุก็จุดนี้แหละเนาะ จุดนี้เลยจุดเบิ่งพลุ หรือว่าถอยหลังไปอีกหน่อยหนึ่งเนาะ มันจะเห็น จะเห็นดีพอดีงามเลยนะ โคมไฟนี่เบิ่งงามอยู่เนาะแต่ว่าเวลาถ่ายรูปแล้วแสงมันคือว่าบ่บ่เห็นอะนะ แถวนี้ก็เป็นบ่อนให้มาถ่ายรูปคือกันเนาะเฮ็ดโคมไฟเฮ็ดหยังใส่นะ คนเริ่มมาย่างเลาะเล่นแล้วเนาะ เริ่มหลายขึ้นนับมื้อแล้วคนน่ะ หลายขึ้นไปแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ มื้อนี้ส่ำนี้มามื้ออื่นน่ะหลายกว่านี้เนาะมามื้อฮื้อหลายขึ้นหลายขึ้นเรื่อยๆเนาะ คนจะ คนในเมืองแหน่เนาะเข้ามาเล่นแล้วก็คนมาจาก เขตนอกแหน่ เราสิเลาะไปทางอันด้านหลังเนาะ เปิดไฟใส่เหลืองงามเลย โอ้หมาใหญ่แท้ พันธุ์อิหยังวะพันธุ์ไซบีเรียบ่ โอ้แถวนี้เป็นบ่อน เฮ็ดอิหยังน้อนี่ บูชา หรือว่ามัดแขนหยังบ่เนาะ กำลังเตรียมงานนี่ก็ อ้ายจั่วก็กำลัง ช่วยเหลือ เตรียมงาน เป็นมื้อกะเกียมนะเนาะ วันเสาร์วันอาทิตย์เป็นมื้อกะเกียม คิดว่าวันจันทร์น่าจะแม่นเป็น มีพิธีเปิดแบบเราเบิ่งมาแต่กี้อะเนาะ น่าจะเป็นจั่งซั้น แนมเข้าไปข้างในก็โอ้เปิดแสงไฟหุ่ง เหลื่อมงามเลยเนาะ แต่ว่าอาจจะบ่ได้เข้าไปข้างในเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าก่อนมื้อคนมาหลายหลายก่อนเนาะ มันจั่งมีบรรยากาศม่วนม่วนเดะ ก็มีอยู่คนเข้าไปแต่ว่ายังบ่หลายปานใด เข้าฟรีอยู่ช่วงนี้น่ะ ปีนี้น่าจะเก็บซาวพันบ่ <laughs> เพราะว่า เงินมันเฟ้อแล้วเนาะ อืม นี่เนาะ มีคนเข้าไปหลิ้น จำนวนหนึ่ง แสงไฟในตัวช้างก็ยังบ่ทันได้ เปิดซ้ำ เป็นจั่งซี้เนาะเตรียมงาน ออกได้บ่บัดนี้ <laughs> รถใหญ่มาจอดเต็มอยู่นี่ อ้าวรถรุ่นมักซ้ำบัดนี้ จั่งใดสิมีเงินซื้อน้อนี่งามหลายเด้อ Ford มักหลายเนาะ Wildtrak ด้านหลังธาตุหลวงเนาะเราสิออกไปเบิ่งเขาเจ้าสัตว์ปุ่มเป้าแล้วก็ออกเมือ บรรยากาศ แถวนี้ขายเครื่องเนาะ โอ้มาค้างกันอยู่นี่วะนี่ อ่างงอกันอยู่นี่เลย เดี๋ยวสัตว์ปุ่มเป่าเนาะเดี๋ยวกายมาเบิ่งก่อน โอ้รถหลายเด้อนี่ แถวนี้ขายเครื่องหลายนะสัตว์ปุ่มเป่าขายปิ้งไก่ ข้าวหลามปิ้งไก่สัตว์ปุ่มเป่าเนาะต้องแม่นเขตนี้เลยนี่ แต่มีแต่ร้านนะ นอกจากแถวนี้ก็ยังมีเส้นที่เราถ่ายเบิ่งทำอิฐอะเนาะ และก็เส้นซื่อไปหั้นเนาะตามหนทางซื่อไปหั้นก็มี เขาเจ้าเปิดให้หลายกัน หรือว่าหลายๆบ่อนเนาะหลายๆบ่อน พากันมาให้ เปิดให้ให้หลิ้นแหล้วเนาะ ให้มาหลิ้นมาหยังกันละ ผู้ใดซัดแม่นนี่เขาเจ้าจะห้ามเด้อ หลายเนาะร้านมีหลาย ไว้ลองซัดเบิ่งจักบาทเนาะ โอ้บ่มีคนจับกล้องให้ มาโอ้ยังบ่สุด <laughs> ข้างหลังก็มีเนาะบ่แม่นมีข้างเดียวเดะข้างหลังก็มีคือกัน ก็เป็นมื้อ เริ่มมื้อกะเกียมเนาะมื้อกะเกียมบ่ทันแม่นมื้อเปิดงานแท้ เอาก็ให้เบิ่งบรรยากาศส่ำนี้ก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวมื้ออื่นมาอัปเดตเบิ่งใหม่เนาะบรรยากาศแต่ละมื้อก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยแหล้วเนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่คลิปหน้า